สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ
ช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12:15 น.เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลังจากที่ราชาปีศาจนกยูงอธิบายหอการค้าเสร็จสิ้นแล้วเขาก็กลับมาได้เห็นถังซานแกะสลักเส้นเหล่านี้ พลังที่ถังซานใช้นั้นเป็นพลังของสายเลือดเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงอย่างชัดเจนเมื่อมองไปที่ถังซานราชาปีศาจนกยูงก็มีสีหน้าแปลกๆแม้ว่าเขาจะเดาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมันแล้วแต่เมื่อถังซานใช้นกยูงจริงๆมันเป็นสิ่งที่แปลกมากเมื่อพลังสายเลือดคุณลักษณะอวกาศของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงทำให้ราชาปีศาจนกยูงมีความรู้สึกแปลกๆเขาทำสิ่งนี้ได้อย่างไร ทำไมเขาถึงมีสายเลือดมากมายขนาดนี้ เขามีการแปลงร่างไรเกอร์เขามีการแปลงร่างอินทรีปีกทองและแม้แต่การแปลงร่างปีศาจนกยูงล้วนเป็นสายเลือดที่ทรงพลัง และเขาจะมีการแปลงร่างอะไรอีกบ้าง มีพลังทางสายเลือดอื่นอีกหรือไม่แต่ตอนนี้ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ไม่ใช่เวลาที่จะถาม ดังนั้นราชาปีศาจนกยูงจึงไม่ได้ถามเพียงแต่นั่งอยู่เฉยๆและเฝ้าดูอย่างเงียบๆยิ่งเขามองมากเท่าไหร่ความประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา เขาไม่สามารถเข้าใจความหมายของวงกลมลึกลับแห่งสวรรค์ที่ถังซานอธิบายได้อย่างสมบูรณ์เนื่องจากมันใช้พลังของสายเลือดเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงเขาสัมผัสได้ถึงระดับหนึ่งเมื่อมองไปที่มันดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกว่าความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับคุณลักษณะอวกาศแข็งแกร่งขึ้น ความสามารถในการนำทางและให้ความรู้แก่ตนเองหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าวงกลมวงเวทนี้เอาชนะความเข้าใจของคนคนหนึ่งเกี่ยวกับพลังแห่งอวกาศ ชายหนุ่มคนนี้ทำได้อย่างไรเป็นไปได้ยังไง การแสดงออกของราชาปีศาจนกยูงมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการมองถังซานสิ่งนี้ทำให้ราชาปีศาจนกยูงตกใจ นี่คือความสามารถที่แท้จริงของถังซานหรือไม่ แม้ว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่จะพูดถึงถังซานแล้ว แต่ตอนนี้เขาเข้าใจอย่างคลุมเครือว่าเขายังไม่เข้าใจถังซานดีพอ และอีกฝ่ายก็มีพลังมากกว่าที่เขาคิด เหมยกงจือกำลังเฝ้าดูอย่างระมัดระวัง และในขณะเดียวกัน เขาก็ยังรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในทะเลแห่งจิตวิญญาณ ของเหมยกงจืออย่างเงียบๆ โดยปรับให้เข้ากับการดำรงอยู่ของจิตสำนึกอันเป็นพระเจ้าของเธอเอง การเกิดขึ้นของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณทำให้ดวงตาของเหมยกงจือดูสับสนมากขึ้นเล็กน้อยในตอนนี้ ไม่ใดก็ตามที่เธอเทจิตสำนึกของเธอลงในดาบสีแดงในใจกลางทะเลแห่งจิตวิญญาณ เธอก็มองเห็นภาพบางภาพได้ไม่ชัดเจน แต่ภาพเหล่านี้ไม่ชัดเจนนัก เธอรู้สึกได้อย่างคลุมเครือว่าภาพเหล่านี้เกี่ยวข้องกับตัวเธอเอง เพราะเมื่อเธอเห็นภาพเหล่านี้ จิตสำนึกของเธอจะได้รับผลกระทบโดยไม่รู้ตัว เธอมองไปที่เส้นที่ถังซานวาดอย่างตั้งใจและเช่นเดียวกับราชาปีศาจนกยูง ความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับพลังทางจิตวิญญาณ ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นและเปลี่ยนแปลง เมื่อผู้คนจากหอการค้าเหลิงซีส่งมอบสิ่งของที่ถังซานระบุ วงกลมวงเวทที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เมตร ก็ปรากฏขึ้นบนพื้นที่ของห้องนั่งเล่น สิ่งที่ถังซานต้องการคือโลหะและอัญมณี หลังจากได้รับสิ่งเหล่านี้แล้ว เขาก็ตัดโลหะและอัญมณี แล้วฝังพวกมันลงในวงกลมวงเวทบนพื้น การฝังยังคงเป็นไปตามลำดับและยังต้องอาศัยการอัดฉีดพลังทางสายเลือดและพลังทางจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่ฝังอัญมณีหรือโลหะ พลังงานของวงกลมวงเวทก็จะเปลี่ยนไปดังนั้น ราชาปีศาจนกยูงจะต้องเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับพลังงานของม่านกั้นแยก เพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานของวงกลมวงเวทรั่วไหล แสงสีเงินสว่างขึ้นในวงเวท ในที่สุด ราชาปีศาจนกยูงก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า วงกลมวงเวทนี้จะยังคงอยู่หลังจากที่เราเคลื่อนย้ายออกไปหรือไม่ ถังซานส่ายหัวและพูดว่าไม่ นี่เป็นวงเคลื่อนย้ายเพียงครั้งเดียว เมื่อเราเคลื่อนย้ายออกไปมันก็จะถูกทำลาย แม้ว่าผู้ที่สกัดกั้นเราจะเป็นผู้มีอำนาจในระดับจักรพรรดิ แต่สิ่งที่พวกเขาทำได้มากที่สุดก็คือการรับใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณปิดกั้นพื้นที่อันกว้างใหญ่ นอกราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส การปิดล้อมระดับนี้สามารถตรวจจับการจากไปของเราเท่านั้น และไม่สามารถหยุดเราได้มากที่สุด มันจะติดตามเราไปโดยเร็วที่สุดหลังจากค้นพบในที่ห่างไกล มันง่ายที่จะกำจัดการไล่ตามของพวกมันได้ ราชาปีศาจนกยูงสูดลมหายใจเข้าลึกๆและถามว่า เป็นไปได้ไหมที่วงเวทนี้จะกลายเป็นวงเวทในการเคลื่อนย้ายทั่วไปที่แข็งแกร่งขึ้น ถังซานกล่าวว่าข้าสามารถยืนยันได้ หลังจากการทำวิจัยเท่านั้น ข้าต้องการวัสดุเพิ่มเติมสำหรับการวิจัย และการส่งสัญญาณแต่ละครั้ง จะใช้วัสดุจำนวนมากหากมีเพียงพอ วัสดุในอนาคตควบคู่ไปกับพื้นที่ที่เพียงพอในการจัดวงกลมวงเวทการเคลื่อนย้ายขนาดใหญ่สุดๆมันเป็นไปได้ที่จะเคลื่อนย้ายโดยตรงจากเมืองเคอรีไปยังราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกว่าความรู้ของเขาถูกบิดเบือนในฐานะผู้ควบคุมอวกาศและผู้นำของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูง เขามั่นใจอย่างยิ่งแม้แต่บรรพบุรุษของเขาจักรพรรดิปีศาจนกยูง คงพบว่ามันยากที่จะทำเช่นนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับพื้นที่อวกาศชายหนุ่มคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเขามีมากเกินกว่าความรู้ของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงจริงๆ ซูร่าแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าได้รับพลังโลหิตจากเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงของข้าได้อย่างไร ตราบใดที่เจ้าสามารถกลับไปได้อย่างปลอดภัยในครั้งนี้ข้าจะให้ตัวตนของเผ่าพันธุ์ปีศาจแก่เจ้าซูร่าพูดขึ้นว่าขอบคุณท่านเจ้าเมืองแต่ข้าไม่ต้องการสถานะใดๆแค่เป็นผู้พิทักษ์ส่วนตัวของเหมยกงจือก็เพียงพอแล้ว เขาโยนอัญมณีออกมา6ชิ้นพร้อมกันและตกลงไปในมุมทั้ง6ของวงกลมวงเวททันใดนั้นแสงสีเงินก็บานสะพรั่งทำให้ทั้งห้องกลายเป็นสีขาวสีเงินเข้าสู่วงเวทถังซานตะโกนด้วยเสียงโทม ราชาปีศาจนกยูงและเหมยกงจือเดินเข้าไปในวงเวทอย่างรวดเร็ว ถังซานขอให้ราชาปีศาจนกยูง ยืนอยู่ตรงกลางของวงกลมวงเวทและพูดกับพวกเขาว่าหลังจากที่เราเข้าไปในวงกลมวงเวทแล้วฉีดพลังแห่งสายเลือดลงไป นี่คือวงกลมวงเวทเคลื่อนย้ายในทิศทางแบบครั้งเดียวมันสามารถเคลื่อนย้ายได้ไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับเราถ้าเหมาะสมมันสามารถข้ามเมืองหลักได้ 2-3 เมืองหมายความว่าพวกเขาสามารถไปได้ไกล1 ใน 3โดยตรงจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสไปที่เมืองเคอเรจะเป็นการเคลื่อนย้ายระยะไกลที่สุดเราต้องรู้ว่าแม้ว่าราชาปีศาจนกยูงจะใช้พลังออกไปจนหมดเขาจะไม่สามารถไปถึงเมืองเคอเรได้หากไม่มีการเคลื่อนย้ายมากกว่า10 หรือ 20 ครั้งและเขาจะต้องพักตรงกลางเพื่อรับพลังงานกลับคืนมาการเคลื่อนย้าย1ครั้งครอบคลุม1 ใน 3ของการเดินทางกลับซึ่งเกินความคาดหมายของศัตรูทุกคนที่ต้องการติดตามเขา เอาละเริ่มได้ตามตำแหน่งที่ถังซานกำหนดพวกเขาร่วมกันส่งพลังของสายเลือดเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงเข้าสู่วงเวท ทันใดนั้นวงเวททั้งหมดก็เรืองแสงด้วยแสงสีเงินทำให้ผู้คนรู้สึกลุกโชนรัศมีสีเงินเบ่งบานในอากาศทะลุผ่านกรอบป้องกันที่ราชาปีศาจนกยูงวางไว้ก่อนหน้านี้ทันที แสงสีเงินพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากโรงแรมพยัคฆ์ขาวและพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทันที จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิง ยืนอยู่รูปปั้นขนาดใหญ่บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสโดยหลับตาในขณะที่แสงสีเงินปะทุในเมืองดวงตาของเขาก็เปิดขึ้นและจิตสำนึกที่ปล่อยออกมาก็แข็งแกร่งในทันใด เผยให้เห็นใบหน้าที่เย็นชาเจอแล้วแต่ในช่วงเวลาถัดมาใบหน้าที่เย็นชากลับกลายเป็นความตกใจ แสงสีเงินขนาดใหญ่วาบวาบและหายไปทันที เขารู้สึกว่าจิตสำนึกของเขาขาดหายไปในทันทีจากนั้น มีบางอย่างวูบวาบหายไป แม้ว่าเขาจะเข้าใจทิศทางที่อีกฝ่ายกำลังจะจากไปได้อย่างชัดเจน แต่การเคลื่อนย้ายมวลสารดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดและหายไปในทันใด เป็นไปได้อย่างไร จากความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับศัตรูเก่าของราชาปีศาจนกยูง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ราชาปีศาจนกยูงจะมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายมวลสารเช่นนี้ และนี่คือความจริงพวกมันหายไปหลบหนีจากขอบเขตจิตสำนึกของเขาในทันที ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสทั้งหมดตื่นตระหนก ช่วงเวลาต่อมามีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นที่โรงแรมพยัคฆ์ขาว และรัศมีแห่งการฆ่าอันดุเดือดก็ระเบิดออกมาทันที ครอบคลุมทั่วทั้งโรงแรม มากเสียจนรังสีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณหลายดวง ที่ตามมาถูกสะท้อนกลับด้วยกลิ่นอายแห่งการสังหารนี้ และไม่สามารถเจาะลึกได้ ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวหยุดนิ่งอย่างเย็นชาในอากาศ และเขาใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณเพื่อสำรวจภายในโรงแรมพยัคฆ์ขาว และมีบางอย่างแปลกๆแวบขึ้นมาในดวงตาของเขา สิ่งนี้ทำได้อย่างไร การเคลื่อนย้ายมวลสารระยะไกลเป็นพิเศษ นกยูงมีความสามารถเช่นนี้เมื่อใด ในช่วงเวลาต่อมามีร่างหลายร่างปรากฏขึ้นใกล้เขา แต่พวกเขาไม่ได้เข้ามาใกล้ พยัคฆ์ขาวเกิดอะไรขึ้น ข้าไม่รู้ พวกเขาเคลื่อนย้ายออกไปหมดแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นวงกลมวงเวท แต่มันก็ถูกทำลายไปแล้ว ให้พวกเราดูหน่อยได้ไหม ไม่ได้ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว ตอบอย่างเด็ดขาดและเข้มงวด ร่างเหล่านั้นหายไปทีละคน แต่ละคนมีความคิดของตัวเองไม่ต้องสงสัยเลยว่า พวกเขาทั้งหมดต้องตกใจกับความผันผวนของพื้นที่อวกาศที่รุนแรงมาก่อน มีหลายสิ่งที่ทุกคนรู้ดีเช่นความเป็นปรปักษ์ระหว่างเชื้อสายจินเฟิงและเผ่าพันธุ์นกยูง นับตั้งแต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงกลายเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ เขาได้คิดหาหนทางที่กำหนดเป้าหมายเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงตลอดเวลา และเขายิ่งมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเมืองเคอรีมากขึ้นจักรพรรดิทุกคนรู้ดี แต่พวกเขาก็ต้องยอมจำนนท้ายสุดแล้วมีเมืองหลักเพียงไม่กี่เมืองและเฉพาะในกรณีที่เจ้าเมืองหลักเป็นจักรพรรดิเท่านั้น พวกเขาจึงไม่สามารถทำอะไรได้ นี่เป็นกฎที่ไม่ได้พูด ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่พาลูกสาวของเขามาเข้าร่วมการแข่งขันเยาวชนระดับสูงสุด ซึ่งเกินความคาดหมายของเผ่าพันธุ์ปีศาจหลายคน การต่อสู้ระหว่างราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงในเมืองเคอรีไม่อาจซ่อนเร้นจากใครก็ตามที่ห่วงใยเรื่องนี้ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและอาจจะเสียชีวิตในไม่ช้า ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่อาวุโส ของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสตกตะลึง ท้ายที่สุดแล้ว อดีตจักรพรรดิปีศาจนกยูงนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชี่ยวชาญความลับแห่งสวรรค์และความสามารถของเขาในการควบคุมคุณลักษณะอวกาศมิติที่ทรงพลังอย่างยิ่งเช่นกัน แม้แต่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเผ่าพันธุ์ปีศาจในจักรวรรดิเทียนโหยวก็ไม่เต็มใจที่จะเห็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังเช่นนี้ถูกทำลายดังนั้น บุคคลที่แข็งแกร่งจึงเตือนราชาปีศาจจิงเฟิงและขอให้เขารออย่างอดทนจนกว่าราชาปีศาจนกยูงจะตาย ก่อนจึงจะดำเนินการใดๆในเวลานั้นเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงไม่สามารถต้านทานได้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าราชาปีศาจนกยูงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและอาจจะเผชิญความตายได้ทุกเมื่อจะหาทางอื่นที่จะพาลูกสาวของเขามาเข้าร่วมการแข่งขัน ทุกคนเข้าใจว่าเขากำลังบอกราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสว่าเหมยกุงจือคนนี้เป็นผู้สืบทอดของเขา ผู้สืบทอดรายนี้มีเลือดมนุษย์อยู่ในนั้นด้วย สิ่งที่ทำให้ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสคาดไม่ถึงยิ่งกว่านั้นก็คือลูกสาวที่ดูบอบบางของราชาปีศาจนกยูงได้เอาชนะอุปสรรคและฝ่าฟันลมและคลื่นไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์รอบชิงชนะเลิศทั้งประเภทบุคคลและประเภทคู่นี่เป็นครั้งแรกที่มีการจัดการแข่งขันประเภทคู่ในการแข่งขันนี้และยังเป็นแชมป์ประเภทคู่คนแรกอีกด้วย นี่เป็นเรื่องยากกว่าการคว้าแชมป์เพียงลำพังเพราะไม่มีเวลาพักตลอดการแข่งขันและต้องเผชิญหน้ากันกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งทุกวันจะต้องเอาชนะศัตรูต่อไปแม้ว่าจะมีปัญหาในเกมเดียวหรือการบาดเจ็บจะส่งผลต่อสถานะของการแข่งขันและอาจจะถูกกำจัดได้ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ในที่สุดเหมยกงเจอก็กลายเป็นแชมป์ดับเบิลแชมป์และกลายเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเผ่าพันธุ์ปีศาจและภูตวิญญาณในคราวเดียวหมายความว่าอย่างไรที่เหมยกงเจอมีพรสวรรค์เช่นนี้และได้รับการสืบทอดการไล่รำความลับสวรรค์หมายความว่าผู้นำเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงรุ่นต่อไปมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นระดับจักรพรรดิอีกครั้ง คนที่อยากเห็นฉากนี้เป็นจริงน้อยที่สุดก็คือเผ่าพันธุ์ปีศาจนกฟีนิกซ์หรือเผ่าพันธุ์ปีศาจจิงเฟิงทั้งนกยูงและนกฟีนิกซ์ได้แข่งขันกันเพื่อตำแหน่งราชาแห่งนกมาหลายปีและในที่สุดเชื้อสายนกฟีนิกซ์ก็ได้รับชัยชนะในปัจจุบันมีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงหรือจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกฟีนิกซ์ในโลกนี้ดังนั้นพวกเขาจะเต็มใจที่จะเห็นเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงผงาดขึ้นมาอีกครั้งได้อย่างไรดังนั้นเมื่อเหมยกงจือชนะการแข่งขันชิงแชมป์ครั้งแรกก็มีความวุ่นวายในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเกิดขึ้นแล้วในเรื่องนี้ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสส่วนใหญ่เมินเฉยและเราดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็มีบางคนที่มีความคิดของตัวเองเช่นกัน หลังจากพิธีมอบรางวัลสิ้นสุดลง การแข่งขันหลังเกมก็เริ่มขึ้น แต่ในขณะนั้นพ่อและลูกสาวของปีศาจนกยูงและสหายของเหมยกงจือก็หายตัวไปพร้อมกัน พวกเขาไม่ได้เลือกที่จะออกจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสทันที ซึ่งเกินความคาดหมายของคนส่วนใหญ่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ